สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาสาขาวิชาคณิตศาสตร์ชั้นปีที่สาม คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ขอนำเสนอนิทานประกอบภาพวาดเรื่อง หอยทากมากคำถาม กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าเขียวขจีที่มากไปด้วยสัตว์น้อยใหญ่ มีบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่ใจกลางป่า ซึ่งเป็นบ้านของหอยทากน้อยที่มีชื่อว่าแซมมี่ แซมมี่อาศัยอยู่กับแม่แสนใจดี ผู้คอยต้องตอบคำถามที่แซมมี่สงสัยอยู่เสมอ เพราะแซมมี่เป็นหอยทากที่ช่างคิด ช่างสังเกต ตื่นเต้นและเรียนรู้กับสิ่งรอบข้างอยู่ตลอดเวลา เช้าวันหนึ่งเป็นวันที่สดใส บ้านของแซมมี่อบอวลไปด้วยกลิ่นของขนมไทยที่แม่ของแซมมี่เพิ่งทำเสร็จ
โอ้โห กลิ่นหอมจังเลย แม่ทำขนมอะไรครับ
ขนมนี้เรียกว่าขนมเทียนจ้ะลูก
ทำไมถึงเรียกว่าขนมเทียนเหรอครับ ทั้งที่มันก็ไม่เหมือนเทียนเลย
แม่เตรียมขนมไว้ให้คุณยายพอดี ถ้าลูกอยากรู้คำตอบต้องไปถามคุณยายเองแล้วล่ะ
แซมมี่หยิบถุงขนมเทียนใส่กระเป๋าเดินทางไปที่บ้านของคุณยายด้วยความแน่วแน่ แต่ก็ไม่ละนิสัยช่างสังเกตของตน จึงหลงใหลเพลิดเพลินกับสิ่งแวดล้อมที่สวยงามสองข้างทาง จนชนเข้ากับหนามอะไรสักอย่าง
โอ๊ย นี่มันผลของต้นอะไรกัน ทำไมไม่เคยเห็นมาก่อน
นี่เขาเรียกว่าต้นสละ เจ้าสนใจเอาไปชิมดูไหม สวนของป้าเอง
มันกินได้เหรอครับป้า
กินได้สิ มีประโยชน์เยอะด้วยนะ
ขอบคุณครับ งั้นผมขอตอบแทนด้วยขนมเทียนนะครับ
จากนั้นแซมมี่ได้เดินทางต่อโดยไม่ลืมจุดหมายคือบ้านของคุณยายที่อยู่ท้ายป่า ขณะที่เดินทางต่อไปได้ไม่นาน ก็พบกับสวนดอกไม้ที่มีสีสันสดใสอยู่ตรงหน้า และได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ เป็นเต่าทอง ตั๊กแตน และผีเสื้อ จึงได้มอบขนมเทียนเพื่อเป็นมิตรภาพในการพบกันครั้งแรก แล้วได้รับดอกไม้จากเพื่อนๆคืนกลับมา หลังจากเดินทางมาสักพักใหญ่ แซมมี่จึงได้มานั่งเอนกายให้หายเหนื่อยใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้ลำธาร แล้วเหลือบไปเห็นนกที่กำลังอยู่บนต้นไม้
สวัสดีเจ้านก เจ้ากำลังทำอะไรอยู่หรอ
ข้ากำลังสร้างบ้านของข้าอยู่ยังไงล่ะ
บ้านของเจ้าช่างแปลกตา เจ้าสร้างจากอะไรหรอ ข้าอยากรู้
จากใบหญ้าที่ข้าเลือกมาอย่างดี รังของข้าจะได้แข็งแรงไง
ไม่นานแซมมี่หายเหนื่อยจึงออกเดินทางต่อ แต่ขณะที่กำลังข้ามสะพานนั้นแซมมี่ก็เจออุปสรรคใหญ่
สะพานพังเหรอเนี่ย เกือบตกลงไปในน้ำซะแล้ว
เจ้ามีอะไรให้ข้าช่วยไหม
สะพานพัง ข้าคงเดินทางต่อไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวข้าซ่อมให้เอง
นกจึงบินไปคาบกิ่งไม้บริเวณรอบๆมาซ่อมสะพานให้จนสามารถกลับมาใช้ได้
ข้าขอบคุณเจ้ามากนะ ข้าไม่มีอะไรจะตอบแทนจริงๆ นอกจากขนมเทียนนี้
แซมมี่ข้ามสะพานมาก็เป็นเวลาพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว แซมมี่จึงรีบเดินทางไปที่บ้านของคุณยายก่อนจะมืด
คุณยายครับ คุณยายอยู่ไหมครับ
ว่าไงหลานรัก ทำไมมาซะเย็นเลยล่ะ
คุณแม่ให้เอาขนมเทียนมาให้ครับ
ไหนหลานลองนึกสิว่าระหว่างเดินทางได้ทำอะไรมาบ้าง
แซมมี่นั่งนึกเหตุการณ์จึงจำได้ว่าได้ให้ขนมกับเพื่อนระหว่างทางไปหมดแล้ว จึงให้ผลไม้และดอกไม้ที่ได้มาจากเพื่อนให้กับคุณยายแทน ยายของแซมมี่ไม่ได้แปลกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนัก เพราะรู้ถึงความใจดีและเป็นมิตรต่อผู้อื่นของหลาน
เกือบลืมไปเลยครับยาย ผมมีคำถามที่ตั้งใจจะมาถามครับ
ว่ายังไงจ๊ะ มีอะไรตั้งใจจะมาถามยาย
ทำไมขนมเทียนถึงชื่อว่าขนมเทียน ทั้งที่มันไม่ได้หน้าตาเหมือนเทียนเลยครับ
หลานจำเนื้อขนมเทียนได้ไหมจ๊ะ บอกยายมาสิว่ามันเป็นยังไง
เป็นแป้ง เนื้อนุ่มๆ เนียนเป็นก้อนเดียวกันครับยาย
ใช่แล้ว ที่เรียกว่าขนมเทียนเพราะเนื้อแป้งของขนมมันคล้ายกับเนื้อของเทียนยังไงล่ะ
แซมมี่ได้ฟังคำตอบของยายแล้วเหมือนความสงสัยทั้งวันได้หายไป การเดินทางในวันนี้ของแซมมี่จึงเป็นวันที่เหนื่อยล้าแต่คุ้มค่าที่สุด ขอขอบคุณเค้าโครงนิทานจากนักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารด้วยนะคะ สำหรับนิทานประกอบภาพวาดเรื่องหอยทากมากคำถาม ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ